สวัสดีนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่แมตช์สวน นี่หนูเล่นมาเป็นต้นช่วงนี้ เออไม่ใช่ ตัวมันจะแบบนี้นะคุณ พอหลังจากที่แบบเราเด็ดเสร็จแต่เนี่ยมันเป็นสีทองทุกคน มาเราไปขายดีกว่า อุ้ยสีทองอลาม ไปขายดีกว่า กด sell เอาเวียได้จะได้กี่บาท โอ้200 บาทเหรอ200 บาทเอง โอ้200 บาท ถ้าขายเงี้ยจะได้กี่บาท47 บาท โอ้โห ถูกไปเปล่า ขายนี้ด้วย การ์เด้น กลับบ้าน โอ้เมื่อไหร่มันจะงอกมาเนี่ย ถ้าได้ดูนักคนสะสมได้5 สิน5 สินก็บวกไปบัวเล่นน้ำ ขอดูบัวเล่นน้ำหน่อยดีกว่าฮะ ไม่ใช่ นะคุณ มันจะดิ
ไปซื้อกระเป๋าให้
นะคุณต่อเลยนี่ อุ้ย ได้ไปแล้วคนทอง
ก็แต่นิดเดียว และของน้องก็ทานด้วย
มาคุณเดี๋ยวจะเด็ดนี้ ไปเดี๋ยวหนูจะเอาไปแจกกัน แจก
น้องต้องฟังแม่น้องต้องรอให้ได้นะคะ
อันใหญ่ทุกคนอันใหญ่ ดีใครจะเป็นผู้โชคดี
ไหมคะ
ถ้าใครที่เล่นแบบนี้ถ้าเจอหนูนะเดี๋ยวหนูจะให้ของหนูจะให้ผลไม้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ
สวัสดีครับ
แล้วแม่ก็
เอาไหมครับ
ค่อยเปิด
เอาไหมครับ
ตามนี้นะ
เอากิฟต์
เอาไป เย้
เอาไป ไปขายนะครับ โอ้ย อุ้ยทองทอง อุ้ยทุกคนทองนี่จะเอาไปทำอะไรดีเอาไปแจกดีกว่าไหมทุกคน เราจะเอาไปแจกหรือว่า เราจะเก็บไว้ขายเอง ถ้าเก็บไว้ขายเองมันก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวตั้ง 2.66 เลย
เปิดทีวีค่ะ
ขายไหม
เปิดค่ะ
เออไปแจก แจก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 ใครเอาใครเอาอุ้ยสายลุงเหรอ
แม่ไม่เปิด
อ๋อสตรอเบอรี่สายลุงที่นี่หนูเคยมีเลยนะคน เอาคนนี้ไงที่แบบเยอะที่สุด คนนี้ไงที่แบบเขามีเงินเยอะเปล่าเออใช่มีเงินเยอะ ทำไมทุกคนดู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 เลยดูเลย ไหม ไม่ต้องเป็นพันเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฟอร์ เฟอร์ไหม ให้คนที่รวยอยู่อ่ะคนที่รวย FC ให้ เออรับไป ได้เพื่อนแล้วได้เพื่อนเพิ่ม เอาไปเลยเอาไปเลยขายเลยขายเลย เออขายครับขายเลย ขายปะ ดูดิเขาขายไหมเออขาย นี่แหละ แจกแจก ถึงเขาจะรวยแล้วก็ช่างเราจะขายให้ได้ดีเราจะให้เขาเพราะเรามีคนเป็นน้ำใจเนาะ
เออพอดี
อุ้ยมีแต่60ว่ะ ถ้าลูกนี้ให้อะลูกนี้จะให้ใคร มันจะให้ใครดีอะลูกเนี้ย ยังมีอยู่2คนเนาะ อ๋อมีหลายคน
ลองเชื่อรู้แบบเชื่อน้อง
คนนี้ ผลผลิตเยอะ ให้เขาสักกัน นะ ไหมครับ เก็บเก็บเก็บ
วางก่อนเร็วเดี๋ยวหล่นอีก ลอง
อ่า
ไม่ต้องชอบเสื้ออย่างเดียว
ให้คนเดี๋ยวนี้รอไปขาย หืม
ไม่ได้
นี่เราจะคิดว่าเราจะเอาไปให้ คุณนาวี
หันมาก่อน
เพราะมันมีรูปหัวใจติดอยู่
หันมาก่อน
น่าจะขายไม่ได้คุณ
เอานี่
ถ้ามันมีรูปหัวใจติดอยู่อะมันจะขายไม่ได้ นอกจากเอาให้เพื่อนอย่างเดียว เหม็นจังชุ ขอดมอีกรอบ หอม
เดี๋ยวอย่าดึง
เฮ้มาทุกคนต่อ
ค่ะตกแบบนี้
ยังไม่งอกนะคุณ
ไม่งอกเลย
ผลผลิตดีทุกคน
เดี๋ยว ติดแบบนี้เงยคอเงยคอ
เนี่ยเป็นบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่จะปลูกงี้
มือ โอ้ พอดีเลย
เนี่ยเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
อ่ะ
ทอมโทโทมาโตโทมาโต้ นี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่
น้อง
นี่จะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เราปลูกไว้ เนาะ
ค่ะเดี๋ยวจัดให
ไม่มีเงินอยู่ 6,000 แล้ว
้เอา
เดี๋ยวเรา ถ้าเราซื้อได้เพิ่มเราจะไปซื้อผลเพิ่มแล้วก็เอามาปลูก
เดี๋ยวตรงเสื้อช้างด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งให้คุณอเวกับคุณเวสป้า
ช้างมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
เพราะมันขายแล้วมันแบบ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย